ถ้าหมู่อยากหาผักใหม่ มุนใหญ่แต่เฮิงสักอย่าง ไปสิเล็กก็บ่อยไปทั้งหมู่
ให้ข้อยไปใส่ อยู่ซุมื้อนี่หมู่ก็หาเงินให้เพิ่นใช้อยู่เด้
ผู้ขี้
เด้อพี่น้อง บ่าวแม็กกะหลังจากเมียล้างถ้วยแล้วกินนี่เนาะ บ่าวแม็กกะมาปิ้งเขียดถ่าเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ดุแน่ได้มื้อนี้ได้ รู้จักล้างถ้วยล้างบ่วงได้ แต่ละเทื่อมีแต่ผัว
ที่เพิ่น คันเจ้าล้างมันบ่แสนบ่ดำอยู่ว่าสิดอกเฮ้ย
แต่ละเทื่อผู้ไหน
แล้วเราถือก็ได้จะแช่ไว้ หาน้ำล้างเอานี่เห็นบ่นี่
ไปเข้ากับไปเฮ็ดกินเฮือนใหม่พุ้นเนาะ เลยจัง เจ้าจังขุดจิหล่อเลย เลยจังหา
บ่แหละ
หาเฮ็ดบดเลยได้มื้อนี้
ดังไว้เลย เฮ็ดอยู่นี่แหละเฮ้ย โอ้ย เจ้าก็ดิ ยักมือเลยเนาะ อันอยู่พุ่นฮะ เนาะ ก็ปล่อยเมื่ออยู่พุ่นเลยแหละ บ่อยู่
หั่น จักจะหายพี่จังอันนี้ หมู่ชวนเมือซื่อกะ
เห็นหลังถ้วยหลังซ้ำแล้วแล้วกะเฮ็ดกินซาปีกน้อยเดียวหนึ่งไฟมัน มึงนะเจ้าเห็ดนี่ เจ้าเห็ดเพียงไหวอันนี้ เขาว่าทอกข้าวปุ้นทิมมีทิมกันเด้อเฮ้ย แล้วจังอันมาใส่ซ้ำไว้ ต่อยใส่มีใส่เพียงไหวมันเน่า เบิ่งแม่กระจอกก็จะเอามาใส่กันไว้ตรงมันเปื้อน
อันได้ดุแล้วก็จมรถได้ ดุมื้อเดียวก็จมอยู่
เขาขี่
หมู่เมียนเฮือน จะน้อมเฮือน
เมียนเฮือนก็เมียนมาฉีกโคบ่อยากสิคึดหรอก
เออ มื้อหน้าข้อยสิเซาแล้วเมียนซะเว้ย
เมียนก็แต่ว่าตัวนั้นมันเปื้อน ตัวนั้นมันสิเปื้อนนะ ไว้ไผไว้มัน
บ่นะ เอามาไว้ล้างเบิดเลยนะ
ไว้ล้างก็ไว้ไผไว้มัน ความหมายมันหั่น
บ่ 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 <laughs> หยอกหยอก
ใจ
ล้าง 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 หมู่เห็นเพิ่นดุ หมู่ก็ดีใจแหละ เฮือนบ่าวแม็กเมียนเบิ่งแหน่พี่น้อง ก็อยากแปนแหน่นะ แต่ว่าฝนตกมาแล้วน้ำอังเบิ่งแหน่ เป็นขี้ตมแน่ รถเข้าบ่ได้ดอก ปีหน้าพุ้นแหละเพิ่นว่าสิเทเลย สะพรว่าสิเท บ่เฮ้ย บรรยากาศตอนเช้าหลังจากฝนตกมาหลายมื้อ ก็ดีใจเนาะฝนตกดีกว่ามันบ่ตกฮ้อนอยู่ สมองจนจักไหม้ จนจักสุก ฮ้อนไปเลยกะ ตกว่าบ่ได้พายุเข้าเลย บ่แม่ก็สิมาปลูกต้นไม้ มื้อแลงพุ่นไดจั่งสิปลูกอะ คืนนี้มาแต่ซื้อต้นไม้เดิกพี่น้องเอ้ย มาแต่ซื้อต้นไม้เดิกแล้วก็ นอนอยู่เฮือนหลังใหม่พุ่นเนาะ กับเมีย ฮักเมียแพง มื้อนี้ก็ให้เมียออกกำลังกายแน่เนาะ ให้เพิ่นล้างถ้วย อยากให้เพิ่นแบบมีเหื่อมีแฮงหั้นนะ ลูกออกมามันจั่งสิได้แข็งแรงคือแม่มัน
ล้างถ้วยล้างซ้ำ นี่สิหมดละลายบัดนี้
ผัวก็ให้กำลังใจยืนให้กำลังใจเนาะ
ก็เมื่อยเลยเด้ ล้างแล้วนี่ก็ยังสิปิ้งแนวกิน กินข้าวกินน้ำแล้ว
กินข้าวเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องตัวบนล่างปะ อนาคตต่อไปพวกเราจังสิเฮ็ดออกมาเฮ็ดครัวอยู่นอกเฮือนพี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดครัวอยู่ในเฮือนแล้วมันหกไวนะเราก็เลยย้าย ออกมาอยู่พี่เนาะ
ดึงไปสายถอกดึงไปถูก ปลูก ผักเมี่ยงผักสะไลหน่อย
เครื่องปลูกก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย
น้องซัก
เฮือนก็นี่แหละหก เครื่องหลายเนาะบ่ฮู้ ว่าสิไว้ไสแหน่มันเลยหกแน่นะพี่น้อง
รถไฟมา
พาพี่น้องปะเดี๋ยวเฮามาพ้อกันอยู่เฮือนหลังใหม่พุ่นแหละเนาะ หรือว่าจังหน่อยกินข้าวเนาะพี่น้องปะ
กินข้าวแล้วพุ่นแล้วจังไป
แม่นๆกินข้าวแล้วพุ่นแหละจังสิไปเนาะ
ไปโหลดเพราะว่าเขาอยากไป
เดี๋ยวพี่น้องบ่แม็กกะหลังจากเมียล้างถ้วยแล้วกินนี่เนาะบ่แม็กกะ มาปิ้งเขียดถ่าเนาะ ถ้า หักเมียแพงเมียแหละก็ต้อง
ขี้คุณนี่แพงพอเรียกจับ
<laughs> อย่าเหี่ยวเข้ากล้องหมู่นี่ปะ กล้องมันแพนไปเห็นเพิ่นได้ พี่น้องเอ้ย
อึงลายด้วยผัวนี่
เออข่อยบ่กินดอกให้เจ้ากินนั่นแหละแพงมึงนะข่อยปิ้งให้เจ้ากินนั่นนี่ ห่าน ของก้นก้นมันใช่หมู จักโตเฮ้ยนี่2 4 5โตเนาะ
เอาหาโตก็บ่ได้เอาหลาย
ข่อย กิน2โตส่วนเมียกิน3โต
ก็บ่ได้เอาหลายพวกมัน
เมียนี่กิน2โตนี่ส่วนลูกกินตัวหนึ่ง พอดีเป็น3โตเพิ่นเนาะ ผัวกิน2โตนี่ผัวก็อิ่มแล้วผัว
แมลงสิมาเอาน้ำกับอีแม่อีก เอาอันนี้เอาน้ำอีแม่บ่หลาย
ไปก้านเอานะ นี่ก็ค่อยก้านมาบ่หลายซ้ำ เฮ้ย พริกดูสุกบ่จะแล้วบ่จัก
พริกบ่
เออ
ชุกแล้วมาพริก
เขียดพี่น้องเอ้ย
เขียดมันคือย่างบ่สุกนี่ตัวนี้
บ้านเฮากินแต่
เขียดแม่ไข่
แบบนี้แหละ
แมลงสิเมื่อเอา นะ ไปอยู่กระตู่ผู้
เออ
แมงเพียงกะบ่เอาบ่เข้าเกลือ
เฮาสิขี่รถจักรเมืองมื้อนี้พี่น้อง ส่วนรถสามล้อเต็มไปด้วยต้นไม้เฮาก็เลยบ่อยากเอามือหานะสากแบตไว้เลย มีอึ่งตัวหนึ่งแล้วก็เขียด4โตเนาะพี่น้อง กินบ่ได้หลายนะเฮานะ กิน น้อยหนึ่งก็อิ่มแหละพี่น้องเอ้ย ส่วนเมียน่ะกินจนเบิด อิ่มก็ยังมันยังเบิดต้องกินให้เบิด
ปิ้งมักพริกผู้ได้ปิ้งอันนี้คือปิ้งหน่อยเลย
เออกับอยู่นำกันสองคนกับเพิ่นใช้หมู่นี่แหละปิ้ง
ปิ้งหน่อยอะไรเนาะปิ้งอีกก่อน
พี่น้องตอนนี้ก็ใกล้สิสุกเลยเอาไปรถเลยตามรถ
มอมันยังขัง
ก็พลิกไปพลิกมาอยู่มันสุกเลยแหละ
แต่อย่าพลิกแม่ให้มันจุก
มันสิใหม่ที่บ่ให้พลิก
มันมีหัวผักบัว ใส่ใบมันแซ่บ
<laughs> หลังจาก มายังบ่ได้เปลี่ยนน็อตเครื่องยาวต่ออีกเนาะ ใหม่เลยบ่ให้ข่อยพลิกมันไหมเห็นบ่ เอาไปตามรถ
เว้าอันนี้ได้เว้าพริกนี่
นี่แหละพี่น้องอยู่บ้านไร่บ้านนาฝนตกมากะเขียดออกหาก้าน ปีนี้ก็สิเฮ็ดนาเองเลยเนาะจักสิเป็นจั่งใดเลยถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเครื่องดำนาก็ได้
เรียนที่ไพ่จนมาห
อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ็ดนา
เฮ็ดเลยเนาะสิเป็นพ่อคนเลยเฮ็ดอะไรซะ
โอเคคุณนี่ ก็หอบบ่
เฮ็ดหยังสิหาพ่อใหม่ให้มันบ่เว้ย
หาพ่อไม้ลูกก่อน บ่ได้พ่อไม้ลูกก่อน ถ้าหมูอยากหาพ่อใหม่มุนใหญ่แต่เฮิงสักเจ้า ไปสิเล็กก็บ่อยไปทั้งหมู่
ให้ข้อยไปใส่ อยู่ซุมื้อนี่หมู่ก็หาเงินให้เพิ่นใช้อยู่เด้
โอเคคุณหาเงินนี่คุณใส่จนไม่คนพ่อเก็บ เขาจะพาว่าวไร
<laughs>
หลักอายแน่
ห่าน
กันให้หมูใส่อยู่คู่เดือนเดือนละพันนะ
เฮ้ยเงินเจ้าหลายกว่าเงินข้อยใช่ข้อยให้เจ้าใช้ได้จั่งใด
บ่ไร หลายหน่อยก็ดีบ่เกี่ยว
ห่าน
เงินผัวเมีย มันคนมันขุดผัวเอ้ย
เงินในบัญชีเพิ่นหลายกว่าเงินในบัญชีหมู่พัดให้หมู่ให้เพิ่นใช้จั่งใด
กันคนมันขุดใส่หมู่หั่ง มันเกี่ยวกันนะว่าเงินหลาย ส่วนเงินหลายกับส่วนเงินเมียกับเงินเมียอันนี้เงินผัวให้เมียใส่ความหมายมันน่ะ
เออก็หาอยู่หากินให้เจ้ากินนี่ก็พอแหละอยู่นำกันแบบความฮักความแพงนี่ก็โอเคแหละ
เงินอยู่นำกัน โอเคคนนี้ หาอยู่หากินขนาดไปซื้อของซื้อแนวกินก็ยังหมู่แหละ ชื่อ หาอยู่หากินเพียง
ข้อยเงินพอมีแต่ก็มันสร้างเรือนเบิดแล้วเด้ อันนี้
คันว่า ถ้าว่าเพิ่นชื่อครูเทือหัน คนบ่เถียง ข้อยก็เถียงแกบ่ได้อันนี้แต่ละเทื่อโว้ย หาเฮ็ดแล้วมื้อนี้
เอากระจานมาเมีย
จะรอคักๆบ่
เบิ่งได้ไหม
อย่าทิ่มแห้งมันกี่หลาย
<laughs> มันสุกมันจังได้แตกออก สุกแล้วนี่
ปีกงัวสีไฟไหม้เนาะเฮ้ยเนาะ
ก็พลิกไปพลิกมาอยู่เลยนี่นะ เอาสุกเบิดเลยแหละ ไปกินข้าว แล้วก็ไปเดินหน้าต่อหาเฮ็ดบอกเฮ็ดเวียก กินอยู่นอกนี่นะอย่าเข้าในนะ
อยู่นอกหั่นแหละ หมูสิเอากระโตก
ตัวไข่นี่ให้เมียพี่เฮ้ย ตัวไข่นี่ไว้ให้เมียกินนี่เห็นบ่ จักแพงทำได ตำแจ่วกับบนัวจักดิ ตำถั่วด้วยเนาะพี่น้อง อืม อึ่ง
อึ้งไล่เนี่ยแซ่บ อึ้งเผาหมูกิน
แซ่บเบิดอึ่งยังกะ
อึ้งเผาหอมบ่แซ่บ
คันตัวมีไข่ก็บ่แซ่บมันจะขาวๆแห้ง ตัวบ่มีไข่อะแซ่บ ในตู้บ่มีแนวกินเลยบ่ เบิดเฮือนกะมีเท่านี้แหละแนวกิน หามื้อกินมื้อพี่น้องเอ้ย อดมื้อกินมื้อ
วันนี้ก็แมงนับไปขาย คนบ่ทัน
ขายยังเชื่อเนาะ
ดึงลาย หาถุง
ทงเท่าไหร่
มันสิพัน
ทงหนึ่งจากโต ครับบ่หารโต
หา 6 7 8 โต ทางนาให้พอ เขาเยื่องได้เกือบ ทางนาเขาแห้งนี้ทางนาอันคุณเจ้าเห็นไหม
มัน ใช่
เมื่อคืนเนี่ยแห้งออกละ
มาผัดเมื่อยครับ มาแต่สวรรค์
มือเมื่อยกะ มือเมื่อยกะห้อง มือเมื่อยกะไปกับเจ้านั่นนึงไปได้เวียงไปลายเมื่อวะ
เจ้าก็ไปลิ่นน้ำปลาจนดึก
ท่านกะ ปล่อยไปเจ้า บ่เป็นขลุงห้ามบ่นอนในเสียง
ไปการผมบอก
เขาลงกัน
ใครจะไปการเมื่อคืน
ไทยคน
คือว่าลงตัวเสียงว่ามันบอก
มันจะเถียงกับไพ่แบบไปกันงูอ่ะ ลุงคือนอนในเถียงค่ะ
โอ้เผ็ดได้ใจเลย
ชื่อเพิ่นกะ ไปเบิ่งทำหนังอยู่เบิ่งหนังกะ
ผ้าห้องอยู่บ่
ทำเรื่อง อีมาอยากลืมโทรทัศน์ ให้เล่นได้หนึ่งพดังห้องขึ้น ว่านิดนะ พาลงมาว่ะ
เขียดกับจิรอนี่อยากจิรอหลายกว่า
มาประกังว่าเพื่อนแล้วเขาว่าจะตาย ว่า เรื่องคนเขามีวางกันขลัง หางไปลงจะแล้ว มีเห็ดแป้งแบบเดียวตายมัดตู่นะ ดูอยากดูเย็น แน่จังว่า จังว่าสิได้ป่วยว่ามีวันกันพลังคือพลังลง หัวอยากตาย
มันอิ่มเลยเด้อพี่น้อง